เย้เคเป็นไงล่ะบ่อจิ้งจอกโอ้โห ไม่สวยเลย ว่ามันขาดอะไรไปวะทุกคนแม่งแปลกๆว่ะเอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับนี่คือผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับกับมีมาร์ท of the Zoo โปรเจกต์สวนสัตว์ของเรานั่นเองนะทุกคนนี่พาเดินชมเป็นหนึ่งดอกก็วันนี้นะครับผมจะทำการสร้างกรงของหมาจิ้งจอกหรือว่าสุนัขจิ้งจอกนั่นเองนะทุกคนเย้ คืออยากได้แบบจิ้งจอกเก้าหางอะไรประมาณนี้ฮะแต่มันไม่มีไงก็เลยเอาเป็นจิ้งจอกหางเดียวได้เลย <laughs> เอาเป็นแบบหางเดียวนะครับเพราะว่ามีแบบน้องๆเขาเสนอมานะครับอยากได้กรงจิ้งจอกนะครับก็คือวันนี้นะผมได้สร้างกรงรอไว้แล้วเนี่ยสร้างไว้ตะกี้เลยแต่แบบ อยากจะบอกว่าลืมอัด เจ็บแป๊บลืมอัดคลิปแต่ก็คือได้กรงมาแล้วแหละเห็นไหมสวยไหมสวยงามจัด คือแบบจิ้งจอกของเรานะครับจะเป็นแบบจิ้งจอกแบบเท่ๆแบบหนังจิ้งจอกอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบจิ้งจอกเก้าหางในนารูโตะนะ <laughs> อันนั้นเป็นตัวผู้ไงของเราเป็นแบบสาวจิ้งจอกอะไรเงี้ยสวยๆแบบเลิศๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เลยเอาเป็นกรงสีชมพูนะฮะเห็นไหมเป็นรั้วสีชมพูนะครับแล้วก็มีแบบดอกซากุระตรงนี้พอดีเลยนะครับผมก็เลยจงใจนะฮะสร้างมันไว้บนนี้เลยนะครับแบบบนภูเขาแบบดินแดนลับแลอะไรประมาณเนี้ย มีกรงจิ้งจอกอยู่ตรงซากุระนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะนี่มีบันไดขึ้นด้วยเป็นไงโอ้โหคือเป็นแบบกรงเป็นเราที่สูงที่สุดอะแบบเดินมาแล้วแบบต้องขึ้นบันไดอะ อย่างกับเทพเจ้าคือจิ้งจอกนี่เป็นเหมือนแบบพระเจ้าเลยใช่ไหมคามิของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย มา ก็คือหลังจากนี้นะครับเราจะทำการวางจิ้งจอกเลย หรือเราต้องแต่งก่อนวะทุกคนเราควรจะแต่งก่อนนะครับซึ่งผมจะทำการวาง หินนะฮะ ให้มันเป็นบ่อน้ำหน่อย มันจะได้แบบงามๆนะฮะ วางไว้อย่างนี้เลย แล้วมันจะเท่ไหมวะเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ มันเท่ปะวะ <laughs> คนดูว่ามันเท่ปะวะ ประมาณนี้ประมาณนี้น้ำนะแล้วก็ใส่น้ำไว้ตรงกลางนะนี่เป็นไง น้ำตกงามอยู่นะ งามหยดย้อยเลยนะ นี่ใส่ดอกไม้เข้าไป ใส่ดอกไม้เข้าไป ผมวางไฟแทนละกันอุ้ยเดี๋ยวนะเราเป็นจิ้งจอกใช่ปะ มันก็ต้องแบบ เนี่ยไฟสีฟ้า ให้มันดูแบบมีเวทมนต์คาถาอะไรประมาณนี้ ใส่ไว้ตรงไหนดีอะ โอ้ใส่ในน้ำนี้ไม่ได้ด้วย ใส่ใต้น้ำได้ปะ ผมใส่ใต้น้ำนะให้มันเรืองแสง ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ มันแจ่มไหมวะเนี่ยไฟสีฟ้ามันไม่แจ่มเลยอะ เด็ดเคโคตรงาม ประมาณนี้ประมาณนี้ของเขาเรียกว่าไงบ่อน้ำพุ แล้วเราก็จะทำการสร้างต้นไม้นะครับผมจะให้มันมีแบบ ต้นหญ้าเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้มันมืดมากเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวขอติดไฟก่อนนะครับติดไฟที่รั้ว เรียบร้อยโอ้โหตรงนี้ไฟเยอะไปหรือเปล่า สวยอยู่ <laughs> โอเคโอเค ติดไฟติดไฟเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ประมาณนี้มันควรจะมีอะไรอีกนะทุกคนผมนึกไม่ออกว่ะ ผมหาต้นไม้ก่อนนะครับทุกคนมันต้องมีต้นไม้สวยๆสักต้นนะครับมาวางแบบ ประดับอะประดับในกรงจิ้งจอก อันนี้ก็ดีนะผมเอานี้ดีกว่าแล้วก็ดอกสีม่วงก็สีน้ำเงิน เอาประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะรกเกินนะรกเกิน แล้วก็เอาใบไม้มา โอ้ยสูงจัง สวยไหมเนี่ยทุกคน <laughs> มันแปลกๆยังไงวะมันดูแปลกๆวะแล้วก็ต้องติดไฟนะครับพอดีมันมืดมากๆเลยผมจะทำการวางดอกซากุระนะฮะ อันนี้นะครับเอาเป็นเขาเรียกว่าไงเสาไฟ เสาไฟ แล้วก็ติดไฟไว้ตรงนี้เลยจืด เป็นไงอยู่ตรงกลางแบบเท่ๆ เฮ้ยผมว่าแค่นี้ก็ดูแบบขลังแล้วนะเอ้ยดูเท่นะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปมาวางจิ้งจอกลงไปเลยครับ1ตัว <laughs> สีนี้หรอ2ตัว3ตัว4ตัว ประมาณนี้ประมาณนี้เยเคจิ้งจอกโคตรน่ารักมันกระโดดได้ป่าวะเฮ้ยเดี๋ยวมันกระโดดหนีผมอีกนะน่าจะกระโดดไม่ได้เนาะ มา5ตัวแล้วกันอะ แล้วจิ้งจอกมันอันนี้ปะมันสามารถแบบ ผสมพันธุ์ได้ไหมครับแบบออกลูกอะออกลูกออกหลานอะ ผมหากระดูกก่อนแป๊บนึงนะ เจอกระดูกละ ลองกินดิกินปะ ไม่กินว่ะจิ้งจอกกินอะไรวะคนดู จิ้งจอกเขากินอะไรกันอะ มันไม่กินกระดูกอะทุกคนลองกินอันนี้ดิกินปะเป็นกินปะ ไก่ปะ ไม่กินว่ะ มันกินอะไรอะทุกคน จิ้งจอกมันกินอะไรวะเอาเป็นว่าถ้าใครรู้นะครับว่าจิ้งจอกเนี่ยมันกินอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะผมจะได้มาแบบขยายพันธุ์มันนะคือตอนนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันกินอะไร เดี๋ยวเรามาสร้างต่อนะครับ ผมจะทำบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งนะครับพอดีแบบในเทพนิยายอะไรเงี้ยพวกนี้มันมีบ่อน้ำเยอะไง เฮ้ยอันนี้น่าเอามาทำว่ะอันนี้น่าเอามาสร้างมากเลยอ่ะ อันนี้ตั้งได้ปะเฮ้ยตั้งได้ด้วยเอาดี เฮ้ยสวยนะผมทำเป็นบ่อน้ำอันนี้เลยเนี่ยเฮ้ยโคตรสวยทุกคนเฮ้ยเข้ามาทำไมไอ้หนุ่ม เอ้ยวางวันนี้ได้เหรอเอาดี เอ้ยมันวางทุกที่เลยเหรอ เฮ้ยมันก็สวยดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขอวางแบบสเปะสปะก่อนนะครับเพิ่มความงามเย้เคเป็นไงล่ะบ่อจิ้งจอกโอ้โห <laughs> ไม่สวยเลย ว่ามันขาดอะไรไปวะทุกคนแม่งแปลกๆว่ะเฮ้ยที่ผมแบบ มันสร้างยากมากอ่ะ ผมตั้งใจให้มันเหมือนแบบเทพนิยายไงแล้วมันดูดีมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ เป็นไงเป็นไงบอกเลยว่าโคตรแจ่มโคตรจะแจ่มแมวแวววับ เนี่ยเอาวางดอกไม้ไปดีอะเป็นไง มันต้องประมาณนี้โอ้โห ดูแบบ ดูแฟนตาซีอ่ะ ไหนดูข้างล่างดิ เฮ้ยดูมุมนี้ดิมุมนี้สวยนะ เฮ้ยถ้ามองมุมนี้โคตรสวยทุกคนดูดิ ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปผมขอทุบไฟออกก่อน เชี่ยมุมนี้โคตรสวยโลกแฟนตาซีแห่งหมาจิ้งจอก เชี่ยมุมนี้สวยจริงว่ะ โอ้โหโอ้โห เนี่ยดูดิจบแล้วเนี่ยสวยแล้วนี่คือดินแดนแห่งจิ้งจอก9หาง โคตรสวยโอ้โหขอลาทุกคนไปด้วยมุมนี้เลยบอกเลยว่าสวนสัตว์ของเรานะครับตอนนี้โคตรจะ work โคตรจะ perfect เลยนะฮะก็เอาเป็นว่าจบกันเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปสร้างกรงให้กับสุนัขจิ้งจอกของเรานะฮะผมโคตรชอบเลยว่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครแบบขัดใจแบบเอ้ยมันควรจะแต่งเพิ่มมากกว่านี้นะพี่หรือแบบมันน้อยไปหรือเปล่าพี่มันสั้นไปหรือเปล่าพี่ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วก็แนะนำดูนะครับว่าผมเนี่ยควรจะสร้างไปในแนวทางไหนนะฮะเพราะว่าแบบ ตอนแรกอยากได้ป่าแบบป่าเทพนิยายอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วแบบ มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงอะ <laughs> แต่ถ้าเกิดทุกคนแบบอยากให้ผมสร้างจริงอะลองคอมเมนต์มาเยอะนะฮะไลค์มาเยอะแล้วก็แบบจะลองสร้างดูก็ได้นะครับท้าทายแบบ challenge ดูนะครับงั้นก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปเนาะก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย see you again.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้าตรงกลางหัวใจ